แป๊บเดียวแป๊บเดียวน้องนอนรอได้เลยนอนรอได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลุย
อะไร
นี่อะไรของพี่เนี่ย
อะไรอ่ะ
มายืมสถานที่ให้เด็กๆมานอนอาบแดดกันเนี่ยนะ
นี่อาบแดดที่ไหนล่ะไอ้ที่เขามารักษามารอรักษาไอ้น้อง
รักษาอะไรพี่เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเส้นเลยน้อง
เกี่ยวกับเส้น
เออ
เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่
เส้นก๋วยจั๊บมั้งอะไรของมึงเนี่ยตลกปะเนี่ยเออเดี๋ยวอาจารย์เข้ามาเขาจะรักษาแบบใช้พลังจิตอะไรประมาณนี้
แบบไหนอะพี่
แบบกำลังภายในอะ
กำลังภายใน
เออ
ที่มันต้องขึ้นขาอย่างแล้วให้หมอ
นั่นมันตรวจภายใน มึงเมาปะเนี่ย
ว่าไงนะ
เมาปะ
ถึงจะเมาก็เมาหมดลังพังหมดใจ
เมาหมดหลังเพราะพังหมดใจ
อ้าวโปรโมทเพลงซะงั้น เฮ้ย
ฝากไปฟังด้วย YouTube
เหรอเออเอ็งรอถ้าอยากรักษาเดี๋ยวให้อาจารย์รักษารอแป๊บนะมึงหลับจริงป่ะเนี่ย
ออกเลย
โอ้อาจารย์สวัสดีครับ น้องๆเขามารอแล้วครับ
อ่ามารอนานอ่าพวกมึงใช่ไหมที่ยังไม่เปลี่ยนป้ายกันอะ นานเลยนะไอ้สัตว์กูนั่งอยู่เป็นแผลกดทับเลยเนี่ย
อ่าพวกนี้เกี่ยวกับสะบักจมอ่า
เออ สะโพกใช่ไหม สะบักใช่ไหมสะบักป่ะ
ครับ
ฮะ อ้าวไม่ใช่เออมึงมาทำไมเนี่ย
เป็นอะไรก็บอกอาจารย์เข้าไป
อ๋อปวดหลังนะปวดหลังหมดเลยใช่ไหม ฮะ
นี่นี่ดูวิธีรักษาดูวิธีรักษา
โอเคโอเค ไป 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 อ่ะลองลุกดูลองลุกดู ลองลุกดูดีไหม
ดีไหม
ลุกดู
ได้เลยเหรอ
ดีไหมลองวิ่งดูลองวิ่งลองบิดลองบิดลองเอี้ยวดูเออ ดีไหมดีขึ้นไหม โอเคนะหายแล้วป่ะโอเคโอเคดีไหมเออโอเคโอเคเขาหลังเขาบอกให้เปลี่ยนป้ายก็เปลี่ยนเร็วๆนะ
แค่นี้เสร็จแล้วเหรอ
เอาเสร็จแล้วนี่อาจารย์อาจารย์หนุ่ย
อ่าสวัสดีสวัสดี
อาจารย์สัมผัสตัวเลยปวดตรงไหนเมื่อตรงไหนบอกอาจารย์เลย
อันนี้เกี่ยวกับพลังจิต
จริงเหรอครับ
ครับ
ใช่ใช่
อ่าโอ้โหนี่หมายชุดแล้วครับอาจารย์หมาย
อะไรครับ
ฮะ
ชุดแล้วหมายชุดแล้ว
เอามาใครใครเป็นอะไรบ้างทีละคนเลย
อ่าทีละคน
ทีละคนเลยเป็นไร
อ่าเดี๋ยวนั่งเลยหนู
คออาจารย์เส้นยึด
ไหนดิ
ตั้งนานแล้วก็เกิดแล้วเนี่ยไปมาหลายโรงพยาบาลแล้วไม่หายเลยหวังพึ่งไปบุญอาจารย์เนี่ย
ไม่หายอ่ะ อ๋อบางทีโรงพยาบาลก็ให้กินยาอย่างเดียวทำนู่นทำนี่ทำนั่นอย่างเดียวยังไม่เคยมาที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่เคยเลย
อ๋อ
ใน TikTok
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค เออบางทีฮะ
นวดคอ
ฮะจองคิวมาเปล่าจองคิวมาเปล่า
กูจะเดินไปมอนิเตอร์
ฮะ
จะเดินไปนั่งตรงนู้น มันไม่มีทางเดินเนี่ย
ไม่มึงคิดว่าเป็นบ้านมึงอ่ะพี่ มึงนี่จะเดินไหนก็ได้มึงก็เดินอ้อมไปสิเออ
เออ
อ่าแล้วมาก็ไม่มีมุกเป็นภาระคุณด้วย อยู่ก็เดินมาปวดนัดก็ไม่ได้นัดกัน
เออ อ่ะบอกบอกอาจารย์ไป
ได้เราขอจับนะ
เอียงเยอะเลยนะ
ชาติที่แล้วไปเคยไปขโมยลิงลมอะไรบ้างต้องต้อง ไม่เคยนะ
ไม่เคยจ้ะ
เออต้องไปแก้กรรมตรงนี้ก็เกี่ยวแต่ไม่เอ้ยแต่ก็ได้แป๊บนึง ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้จานหายเลย
เออ
ขอบคุณมากจานคลายเส้นคลายขึ้นเลยเนี่ยหูโล่งเลย
ได้ได้ได้ เออไหนไหนเราพูดคุณแม่ขอร้องสิ
คุณแม่เกิดเลย
เออ ดีมากดีมาก
โอ้ สุดยอดเลยฮะรักษาหัวติดไหลเลยฮะอาจารย์น้องสองคนเนี่ยครับ
เป็นไรอ่ะ
เอามาข้างหน้าเลยลูกอ่ะลุกขึ้นมาข้างหน้า
เป็นไรอาการเป็นไง
เอ่อมันแน่นๆหน้าอกอะค่ะ
ไหนบอก ฮะ
มันแน่นๆหน้าอก
อ๋อเออก็พอจะเดาออกนะ มันแน่นเหรอ
ใช่ค่ะต้องเค้นนิดหน่อย
แต่ ปอดดิแบบนี้ก็ปอดใช่ไหม
ปอดบนปอดล่างค่ะ
อืมปอดบนปอดล่างมันก็น่าจะทั่วๆไปหมดแหละพวกเนี้ยอ่ะ
อาจารย์ลองลองจับดูหน่อย
ฮะ
ลองจับจับดูหน่อยไหม
อ่ะ
เอ้าอาจารย์ ไม่มันไม่กดไม่กดไปก่อนเหรอครับ
อืม
โอ้ อาจารย์ไปหันไปทางนู้นอาจารย์ก็ทำไม่ได้เลยครับอาจารย์ลองไปยืนฝั่งนี้ดิ เอออาจารย์ไปยืนฝั่งนี้ เออฝั่งนู้นก็เห็นนะสิ
นี่เป็นไร
ของหนูก็ปวดปวดเหมือนกันค่ะอาจารย์ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้
ฮะ
ฝั่งนี้เลยเจ็บมากเหมือนมันมีก้อนอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋ออาจจะเป็นมะเร็งได้นะแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวหายหายเดี๋ยวหาย
อาจารย์รักษาให้หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
รักษาให้หน่อยได้
อ่าได้ได้โอเค
อ่าไม่เห็นแล้วอืม
อืม
เอาไม่โดนอีกแล้วอาจารย์
อืม
ไม่โดนอีกแล้ว อันนี้เขามาดูการรักษาอาจารย์
แม่งรู้มุมสายตาด้วย อย่างนี้เลยอ่ะ
ข้างหน้าดิข้างหน้าข้างหน้าเออข้างหน้าเลยเอออย่างเงี้ยอ่า อ่า อ่า
ฮะ ฮะ
โอ๊ยนี่น้องจะมารักษาไปรอก่อนนี่
หนูอยากรักษาด้วยค่ะพี่
อ้าว
อ่ามามารักษากันมาเลย
เป็นไรอ่ะ อ่ะมามามา
โอ้เอาเดี๋ยวรัดคิวให้
มา
หนูเจ็บไปหมดเลยค่ะ
ลุก
เป็นไรอ่ะ
หนูเจ็บตรงนี้
เป็นไรสะกิดพี่ทั้งคืนเลยเมื่อวานอ่ะ เออ เวลาพี่ขอเวลาพี่ขอไม่ค่อยให้พี่แต่ว่าเวลาพี่ไม่อยากก็ขอพี่จังเลย
พี่สามวิพี่อย่าไปโม้มาก
แหมปวดอะไรเนี่ยนี่เป็นอะไรมา
ปวดตรงนี้พี่
ฮะ
ปวดตรงนี้
ทำไมอาการเป็นไง
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อ๋ออาการเป็นไงอ่ะ
อาการมันก็แสบๆร้อนๆ
อ๋อแสดงว่าเกี่ยวกับพวกกรดไหลย้อนอะไรแบบนี้อ่ะพี่ทำให้แป๊บนึง เอาจะรักษา เอาจะรักษาเออ
หนูไม่อยากหายแล้วลูก
ก็คนโน้นคนอื่นอ่ะพี่แค่แบบเต๊ะอย่างเงี้ย
ไม่แต่ของน้องน่าจะเป็นเยอะอ่ะกรดไหลย้อนตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม แป๊บนะอ่ะเฮีย
อาจารย์คะ
อะไรก็ไม่
ฮะ
ทำให้หนูบ้างสิคะ
อะไรนะ
ทำให้หนูบ้างสิคะ
คนนี้เขาก็เป็นเหมือนหนูเลยค่ะพี่
ใช่
อ้าว
ค่ะอยากโดนเค้นแบบเมื่อกี้ค่ะอาจารย์
อ๋อ เออ อนุญาตไหมเนี่ยอนุญาตไหมเนี่ยอนุญาตไหมเนี่ย
หายแล้วนะ
เออแล้วนี่ถามก่อนอนุญาตไหมเนี่ย
มึงอยาก
เอ้า
อ่ะเอาไป อ่ะแป๊บนะ เฮีย
เอ้า ทำไมคาถาไม่เหมือนคนอื่นเลยครับ
อ๋อแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่า อ่า อีสัตว์ โอเคหายแล้ว มันเป็นคาถาพลังจิต
อ๋อ
อ่าโอเคโอเคเจอกันอืมนี่นาฬิกาแพงนะเนี่ยอืมกูไม่มีอะไรใส่เลย
อาจารย์เป็นสมถะไหมครับไม่ใส่ของมีค่าไหมเหรอครับ
ก็ไม่อยากสมถะหรอกแต่ต้องสมถะโดยปริยายเออ
คนอื่นผมนะอันนี้ผมมั่ง
ฮะ
คือผมเนี่ยจะร้องเพลงไลฟ์สดบ่อย
อ่า
ที่เหมือนมันเสียงไม่ค่อยออกครับเหมือนว่า
อ๋อ
อะอย่างเงี้ยไม่ได้ฮะแบบ
อ๋อเวลา
ท่อนสูงไม่ได้
อ๋อเวลาร้องเพลงแล้วชอบชอบเสียงไม่ออก
ครับผมมันจะเป็นช่วงท่อนสูงฮะ
นี่คอคอหรือผ้าขนหนูเลย ฮะ
ผมอายุเยอะแล้วครับอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
มันแผลบไปหมดแล้วตัวเตอ
ครับ
เออ
ครับผมไปแฮะเดียวแล้วผมเสียงสูงได้เลยใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
อาปาก
อาจารย์ครับ
ฮะ
คือไม่ไม่ให้ตั้งตัวอะไรหน่อยเหรอครับ
ไม่ใช่ก็ให้ลงไปแตะตรงลิ้นไงพอมือมันแตะตรงลิ้นปุ๊บก็จะหาย
อันอันนี้ไม่ใช่แค่ลิ้นมาเข้าไปลิ้นไก่แล้วนะฮะ
อย่าเถียง
อ๋อโทษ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 ครับ
อ่า
ไปลองเลย โอ้เออเออเออ เออ
เดี๋ยวมันค่อยๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะ
เออ
ค่อยเข้าที่ ปุ๊บยังไม่ค่อยเท่าไหร่เอามัน
เออไม่ค่อยลง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเที่ยวหน้าเดี๋ยวมารักษาเที่ยวหน้า
อะ อ๋อเอ๊ะมีคนเขานัดไว้บอกลิ้นเขาแข็งเหมือนกันอ่ะหมายังไม่รู้
อ๋อ น้องเข้ามาแล้ว
นะครับอาจารย์
อ่า
อะซื้อมาฝากครับอาจารย์
อะ
ซื้อมาฝากฮะ
เอ้าซื้อมาฝากทำไมอ่ะ
อ้าวรักอาจารย์ไง
อ๋อที่นัดไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โหดีใจดีใจที่ได้เจอ
ไม่ใช่
อ่ะอ๋อโทษโทษโทษลืมลืมลืม เป็นไรมาเนี่ย
ผมปวดคอ
อ๋อชอบปวดคอเป็นเป็นเป็นในเวลาไหนถ้าส่วนมาก
ส่วนมากเลยครับก็แบบก่อนจะนอนนะฮะอาจารย์ก่อนจะนอนอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะนอน ปวดคอไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
ใช่ปวดคอ อะไรฮะ นอนตกหมอน
แล้วใช้หมอนขนาดไหนส่วนใหญ่อะ
ยาวปื้นเลยฮะ
หมอนอะไรอะหมอนที่มันยาวปื๊ดอะ
หมอนรางรถไฟหมอนรางรถไฟ หยอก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 
มันชวนหัวหมออยู่เรื่อยเลยแล้วก็แล้วเป็นอะไรอีกเป็นอะไรอีก
อะไรฮะ ผมปวดคอแล้วผมก็ปวดขาเลยครับอาจารย์ปวดเข่าปวดข้อปวดหัว
อ่าโอเคอ้าปากเลย
อาจารย์
ฮะ
อันใหม่ใช่ไหม
อันใหม่อันใหม่อันใหม่
อ๋อ
อ้าปากเลย อ้าเดี๋ยวไม่ต้อง
จานลุงลึกไง
เอออ่ะอ่ะอ้างกว้างอะไรฮะอ้างกว้าง อยู่เฉยๆสิอย่าดื้อหมอสิ
โอ้โหอาจารย์ผมจะอ้วกแล้วครับเนี่ยอาจารย์
ฮะ เออทนหน่อยทนทนหน่อย
เออ
เออไป หายยัง
พูดเป็นเล่นอาจารย์
ลองแกว่งแขนนี่ลองแกว่งแกว่งแขนข้างนี้
เฮ้ย
ได้ไหมแขนหายได้นะ
เฮ้ย
แขนหายยัง
ดีขึ้นเลยอาจารย์
แขนหายยัง
พูดเป็นเล่นนะแขนหายแล้วฮะ
ไอ้เสียงขึ้นจมูกไซนัสปะเนี่ย
ไม่นะอาจารย์
เสียงอีนี่คิดเหมือนกันปะ
เออ คิดเหมือนกันเลยฮะแบบเหมือนพูดไม่ชัดนะฮะ
ผมก็สวอปมาก่อนแล้วนะฮะอาจารย์ฮะ
นั่นคุณฟัง ไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
ไซนัสน่าจะ
ไม่ได้มีไข้นะ
หน้าไซนัสลอง
ไม่มีไม่มีไม่มีเออ
ดูเฉยลองลองไซนัส ดูเฉยอย่าเถียงอย่าเถียงสิดู
ไม่มี ผมเห็นจานโอ้โหอาจารย์ แม่งมันขี้หมามาเลยอาจารย์
ขี้หมาอะไรแล้ว
ฮะ ให้กูแดนเซอร์ มือมันอะเต็มเต็มเลยเนี่ย
ไอ้นี่มันว่านพลังจิตว่านพลังจิต
โอ้โหอาจารย์
เออหายเดี๋ยวหายไซนัสอ่ะ
อ่าฮะ โอ้โหอาจารย์ไอ้แจ๊ดเอ้ยแจ๊ด
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
โอ้โห
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
กลิ่นติดทนนานเหลือเกิน
ไป ไป
มึงก็ไป
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย โอเคดีแล้วนะเอาไปไหนอะ ไปไหนมานี่ก่อน
จะไปตามเพื่อนมาเนี่ย
มามามาอ่ะเดี๋ยวคิวใครรักษาต่อ
อ่าเดี๋ยวก็จะมีมามาต่ออีกครับมีมีมาต่ออีกหลายคนเฮ้ยหนูใครปวดอะไรปวดไหมเนี่ย
หลอกลวง
เดี๋ยวได้อาจารย์รักษา
ที่นี่เหรอ
ทีนี้แหละฮะ
เอ่อท่านประยูรครับ ที่นี่นะครับที่น้องเขามาร้องเรียนที่เพจลำลูกกาต้องรอดของเราครับ
อืมคือมีสายใหม่ต้องรอด
อันนี้มันเป็นเพจใหม่ครับช่วยเหลือเอายังไงดีครับท่านครับ
ต้องตรวจสอบเลยล่ะว่ามันของแท้หรือของปลอมมันน่ะ
เราอยู่ลำลูกกาต้องรอด ท่านพูดว่าไงนะฮะ
เราต้องตรวจสอบ
เราต้องตรวจสอบ
แมน
แมนโอ้ยผมผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วให้ผมเข้าไปตรวจสอบ
แมนแมนเจ้าต้องไปตรวจสอบเบิ่งว่ามันเป็นจังไงว่าของแท้หรือของปลอม
งั้นเดี๋ยวฝากหน่อยพี่ท่านประยูรครับเดี๋ยวผมเข้าไปเจรจาให้สวัสดีครับ
เอาสวัสดีจะมารักษาแล้วครับเชิญครับ
ผมไม่ได้มารักษาพอดีว่าคุณบริบูรณ์ได้ร้องเรียนไปที่เพจลำลูกกาต้องรอดของเราว่าที่นี่มีการนวดแบบหลอกลวง
เอ้ยไม่หลอกลวงนะครับก็
คุณใช่ไหม
ไม่ใช่ผมผมผมแค่ติดต่อมาเฉย
ผมเองมีอะไร
เมื่อกี้ผมได้ให้ ทางหน่วยของเราเนี่ย ปลอมตัวเป็นคนไข้
อืม
มีคลิปทั้งหมดว่าคุณรักษาแบบหลอกลวง
ผมรักษาหลอกลวงไงคุณมีคลิปเหรอ
ใช่ครับ นี่นะครับหมอที่หลอกลวงครับผมท่านลองเจรจาครับ
เฮ้ยของแท้บ่โตนี่เฮ้ย
นี่คุณเอาคนขายไอติมมาใส่สูทหลอก คุณเป็นใครมาจากไหนอยู่ๆจะมาจับผมเนี่ย โอ้ย
คุณมีบัตรมีอะไรเปล่าฮะที่จะยืนยันว่าคุณน่ะเป็นมาทางจากราชการคุณมาจากหน่วยไหนฮะ
คอยซอยเหลือคน
คุณซอยเหลือคนคืออะไรอ่ะ
ผมช่วยเหลือคน
ช่วยเหลือคน
อ่าอ่าคุณช่วยเหลือคนอ่ะใช่ผมก็ช่วยเหลือคนเหมือนกัน
แต่เจ้าหลอกลวงเขาเนี่ย
ผมไม่ได้หลอกลวงนี่ผู้คนมาแล้วก็มาหาผมก็เยอะแยะแต่ไม่บอกว่าจะหลอกลวงได้ไง
โอ้ยฟัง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 เมื่อกี้ข่อยมีสายสายปลอมตัวมา
อ่า
ว่าเจ้านี่ตัวเขา
อ่า
แม่นบ่
คุณโกหกเขา
อ่า
ใช่ไหม
แล้วยังไงต่อ
ก็บ่รู้แล้วให้ข่อยมาตรวจสอบแล้วไปแม่นตัว
คุณครับคุณบอกว่าคุณนวดใช้พลังจิตใช้ฝ่ามือแล้วมันหายได้จริงมันเป็นไปไม่ได้กระทรวงสาธารณสุข
อืม
เขาขอดูใบจากคุณคุณมีใบไหม
ผมมี
ไหน
เหลืออยู่สามมาเคี้ยวไปหนึ่งแล้ว
ท่านอันนี้ตลกนะ
แบบไหนวะอีหยังวะ
เอาใบอะไรอ่ะคุณจะเอาใบอะไรอ่ะ
ใบประกอบการแพทย์ครับผม
โอ้ผมไม่ต้องใช้หรอกมันเป็นพลังจิตคุณ
มันเป็นไปไม่ได้ท่านเชื่อไหม
บ่เสือดอกเอามึงแค่มึงลองเห็นกูมึงละเอ้า มึงลองลองลองตรวจให้กูมึงว่ากูจะหายบ่เอ้า
คุณลองนวดให้เขาดูซิว่าเขาจะหายจริงไหม
ตัวบ่ได้ดอก
คุณโกหกไม่ได้หรอก
โอ้ยนี่กระทรวงไหนต้องมีแปลด้วยเนี่ย
เพจลำลูกกาต้องรอด
ปวดตรงไหนอ่ะ
ปวดไหล่แล้วปวดไหล่ทั้งสองข้างแล้ว
เดี๋ยวหาย
ท่านท่านจะลองจริงเหรอครับท่าน
ซื่อๆอยู่โอ้ยหยังแค่นี้ที่นี่บ่
ธรรมดาเฉยๆ
ยังไงอาจารย์
แกล้งบ้าอีกแล้วว่า
ฝั่งไหนปวดบ้าง
ทั้งสองขาเลยเอ้า
อ่า เฮ้ย
คือเก่าโอ้ยกูบ่ได้เป็นหยังกูว่ากูแกล้งไงมึงเห็นกูซื่อดอกหามเอ้ย
อ่าลองเอ้ยเป็นเป็นไซนัสไปเนี่ย
เมื่อกี้ท่านขึ้นรถมากับผมที่ท่านเลยฟุตฟัดฟุตฟัดท่านเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยไหนๆมาแล้วลองดีกว่าท่าน
อย่านะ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 
ท่านลองสักหน่อยนะไหนๆมาแล้วท่านเนาะ ท่านคือตอนนี้ลูกๆเพจของเรากำลังดูท่านอยู่ทดสอบแล้วว่าจริงไหมท่าน
เฮ้ยแต่มึงสัตว์แบบกูหาเนี่ยบักหาเอ้ย อืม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 
เดี๋ยวท่านลองดูซิว่ามันช่วยอะไรจริงเหรอท่าน
ลองดูลองดูลองดู หายเดี๋ยวหาย ไป เป็นไง
อืมหมาสีมาเอ้ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ